ตอนนี้กำลังจะเดินทางไปเปิดร้านนะจ๊ะ วันอาทิตย์หลายๆคนหยุดแต่เราไม่หยุด ทำงานเก็บตังค์เพื่อที่จะกลับเมืองไทย วันนี้อากาศดีอีกหนึ่งวันร้อนมากเลยวันนี้ นี่ช่วงเช้านะเนี่ย ก็มีเรือบ้างประปราย เพราะว่ายังไม่ได้หยุดกันจริงๆ ไปดูเรือกันนิดนึง คนเกาะจะมีอะไร ก็มีทะเลกับเรือ ใช่ไหม ช่วงนี้มันกำลังจะเข้าหน้าร้อน ไม่ใช่เข้าอะเข้าหน้าร้อนแล้วล่ะร้อนมาก พามาชม อันนี้นิดหน่อยนะ ไม่เยอะ เรือไม่เยอะ เพราะว่าถ้าหน้าร้อนแบบโรงเรียนหยุด อันเนี้ยพ่อแม่ผู้ปกครอง เขาจะพาลูกหลานมาเที่ยวกัน นั่งเรือชมนกชมไม้ชมวิว ตามประสาวันหยุด เขาก็คงจะมองว่าเราทำอะไรวะ ก็เราอยากทำไม่เอาไหม โอเคนะจ๊ะ จะค่อยเข้ามาเม้าท์มอยใหม่ สวัสดีนะทุกคน บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามด้วยนะจ๊ะ